เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้ฮะเรามาอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยกับ patch ใหม่ก็คือ patch Easter Egg นะฮะแล้วก็มีแมลงตัวใหม่นี่มาแล้วนะฮะ ก็ แมลงตัวใหม่เนี่ย ผม เพิ่งจะเลิกงานมาผมก็มาอัดเลยนะเดี๋ยวจะมาอัดให้น้องๆดูนะ ว่าไอ้แมลงตัวใหม่ ก็ไม่ต้องลุ้นกันแล้วมั้ง มันก็คือด้วงเนี่ยฮะ โอ้ผมไม่อยากให้มันเป็นด้วงเลยเพราะผม ไม่ค่อยได้เล่นด้วง <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปจัดการรังมดแดงกันครับเพื่อที่จะเอา200แต้มนะเดี๋ยวเราไปดูไข่กันว่าหน้าตาเป็นยังไงไข่ในปีนี้ไปจัดการมดแดงเลยได้200แต้มในแพทนี้มดแดงจะเกิดเร็วนะครับในช่วงระยะเวลากิจกรรมตายไหมเรียบร้อยเนี่ยอีก6ชั่วโมงมดแดงก็จะเกิดอีกทีนึงสำหรับใครที่อยากฟาร์มเพชรนะก็แนะนำนะช่วงนี้เหมาะมากที่จะฟาร์มเพชรคุณก็เข้ามาฆ่ามดแดงเสร็จแล้วคุณก็จับเวลาเลย6ชั่วโมงพอ6ชั่วโมงคุณก็เข้ามาฆ่าอีกจริงปั๊มเพชรได้เยอะเลยอะสำหรับสายฟรีนะ ไข่มันก็จะอยู่ข้างบนด้านบน map เลยแถวๆต้นไม้ครับผมเนี่ยอยู่แถวๆต้นไม้แถวๆบ่อน้ำนะฮะนี่เอ้าผมเดิมเลยนี่ว่าโอ้โหเหมือนเดิมเดะฮะอ๋อซอสเลยครับผมแล้วทำไมมดเราไม่มาอ๋อเราตั้งให้มันเก็บไอ้นี่อยู่เราต้องให้มันตั้งให้มันเก็บใบไม้ไม่งั้นก็เป็นเห็ด มันถึงจะมาเก็บไข่ให้นะแล้วไข่ตัวนี้ก็จะนับเนี่ยเห็นไหม24ชั่วโมงอีก24ชั่วโมงมันจะหายไปเราก็เก็บไข่ไปครับเก็บไข่1ใบได้1แต้มแล้วก็ไข่ ในกิจกรรมเนี้ยไม่ใช่ไข่สิลูก acorn ในกิจกรรมเนี้ยมันจะกลายเป็นไข่นะครับผมถ้าเราเก็บแล้วปกติลูก acorn อ่ะเราเก็บเราจะได้เป็นเมล็ดอัลมอนด์หรือไม่ก็ใบไม้หรือไม่ก็ เห็ดใช่ไหมแต่ในกิจกรรมครับผมไข่อันเนี้ยมันจะเป็นน้ำผึ้งเรซินแล้วก็เพชรโคตรดีเดี๋ยวผมลองจะไปเก็บดู10อันเดี๋ยวเรามาดูแมลงตัวใหม่กันว่ามันจะ stat ประมาณไหนหน้าตาเป็นยังไงน่าเล่นไหม ถ้ามันดีผมก็จะเอามาแทนในตัวนี้ไอตัวนี้ผมว่าผมจะไม่เอาหรอกหรือจะเอาดีเอาไว้ก่อนก็ได้นะโอเคเดี๋ยวขอไปเก็บแต้มให้ครบ 1,000 แต้มแล้วเราไปเจอกันอีกทีนึงฮะไปกันเลยฮะ เอาล่ะตอนนี้เราก็เก็บแต้มได้ครบ 1,000 แล้วนะนี่ 1,000 แล้วเราก็จะเรียก ไอ้แมลงตัวนี้ออกมาได้เราเรียกเลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเฮ้ยเวลา โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ นี่โอ้โห มันเท่นะมันชื่อว่าอะไรวะเราต้องจับก่อนนะเราถึงจะรู้ว่ามันชื่อว่าอะไรมาเราลองจับกันเลยผมว่ามันต้องถึกมากแน่ๆปกติมันก็ถึกอยู่แล้วนะไอ้ด้วงปกติมันถึกอยู่แล้ว <laughs> แต่ถ้ามาเป็นด้วง special ด้วยแต่ด้วง special ก็ยังไม่เคยมีนะมันน่าจะถึกมากเลย แต่เสียดายที่ด้วงมันเอาไปสู้ไม่ค่อยดีนะถามว่ามันเอาไปสู้ได้ไหมมันก็เอาไปได้แหละแต่ว่าอย่าเอาไปสู้เลยจริงๆเปลืองช่องใส่แมลงเอาไว้กันบ้านดีกว่าดีสุดดีที่สุด แล้วด้วงก็มันจะไม่โจมตีก่อนนะ มันจะรอให้เราโจมตี โอเค ปรับ cap ครับ อ่ะ เรารอ cap เดี๋ยวเรารอ2ตัวเลยแล้วกัน รอเก็บครบ2ตัวแล้วเรามาดูกันว่า ด้วงเนี่ยมันจะ stat ดีไหมหรือว่าอะไรยังไง มันต้องดีอยู่แล้ว แต่ผมอยากรู้ว่า stat มันประมาณไหนแค่นั้นเอง ระหว่างที่เรารอตัวที่2เราก็ไปหาเก็บไข่ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูว่าเก็บไข่เนี่ยจะได้อะไรฮะนะ ไข่อันแรกของเรา เก็บไป gather ตึงดึงโอ้โหได้เรซิน150 เยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปตามหาใบที่2 มันจะมี10ใบครับต่อ1วันนะใบที่2 เก็บไปเลยฮะ ได้อะไรจ้า โอ้โหเรซินอีก142ฮะใบที่3เราเจอแล้ว เก็บไปเลย ได้อะไรได้อะไร ฮึบ อุ้ยขาแมลงนะ ปกติจะไม่ได้ขาแมลงนะ เก็บไข่ ปกติจะได้แค่3อย่างเนี้ย ใบที่4เจอแล้ว ไหนบอกว่าได้เพชรด้วยวะ เรายังไม่ได้เพชรเลยนะ ได้เพชรหน่อยสิ โอ้โห ได้แต่เรซินน่ะ <laughs> ใบที่5กันเลยดีกว่า เก็บไปฮะ อย่าไปรอ อึ๊บ อะไรวะ มีแต่เรซินน่ะ drop ไม่มีอย่างอื่น drop เลยเหรอ ใบที่6กันเลยดีกว่า นี่ เก็บไป จะได้อะไรดีๆไหมอึ๊บขาแมลงอีกแล้ว โอ้โห ใบที่7ครับผม นี่ เก็บไป โอ้ ได้เพชรแล้ว7อัน โอ้ ใบที่8เกิดข้างๆกันเลยฮะ เมื่อกี้ได้เพชร7เพชรนะ ดีอยู่ ดีอยู่ อึ๊บ โอ้โห ได้ขาอีกแล้ว เหลืออีกกี่ใบ เหลืออีก2อะ9ครับ9 9 เก็บเลย ใบที่9ฮึบ ปึ๊บ โอ้โห ได้ขาอีกแล้ว ผมยังไม่ได้น้ำผึ้งเลย เขาบอกว่ามันจะได้มีโอกาสได้น้ำผึ้งด้วยนะ ใบสุดท้ายครับ ใบที่10มา มีอะไรดีๆไหม นอกจากขาแมลงกับเรซิน โอ้โห ได้เรซิน แต่ก็ดีนะ เมื่อกี้เรซิน กี่ครั้งวะ เรซินน่าจะ7ถึง8 7อะเรซิน7ครั้ง โอ้ก็700กว่าเรซินนะ 700-800เรซินนะ โอ้ก็เยอะอยู่นะ ก็ของฟรีอะไม่ต้องทำอะไรแค่วิ่งเก็บ แล้วก็ได้เพชรมา7อัน ดีอยู่นะ เท่ากับตีรังมดแดงทีนึงเลย บางทีเราตีรังมดแดงทีนึงเราก็ได้แบบ 5-6 เพชรเองเนาะ แต่อันนี้ก็ได้ฟรีๆแค่เดินเก็บ โอเคฮะ เดี๋ยวเรารอครบ 1,000 แต้ม เดี๋ยวเราเรียก แมลง special ตัวที่2ออกมากัน เดี๋ยวไปดูกันครับไป มาฮะ ตัวที่2กันครับผม summon มันเลย ไหนเอ่ย นี่ไง ก็เดี๋ยวเราได้ครบ2ตัวแล้วเราทำมัน2ดาวเลยแล้วกันนะ ทำมัน2ดาวแล้ว เอามันไปสู้กับใครอ่ะ มันจะสู้กับใครได้อ่ะ <laughs> คือแล้วมันจะสู้ยังไงวะ นั่นน่ะดิ อ่ะ แต่ว่าเรามีไอตัวนี้2ดาวนะ มีด้วงธรรมดา2ดาว เดี๋ยวเราเอามันสู้กับด้วงธรรมดากันว่าใครจะเก่งกว่า <laughs> คิดว่าใครจะเก่งกว่า มันก็คงจะด้วงไอ้นี่อยู่แล้วแหละเนาะ แต่ว่าลองดูเฉยๆ เรียบร้อยตายไปฮะ แคปไป แล้วก็รอเก็บนะ เดี๋ยวเราจะเอามันมาสู้กับตัวนี้กัน ว่าใครจะเก่งกว่า แล้วมันต้องเก่งกว่าอยู่แล้ว แต่แค่อยากรู้ว่ามันจะเก่งกว่าแค่ไหนนะ เดี๋ยวรอมันแคปแป๊บนึงครับ เอาละตอนนี้ก็แคปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอามันมาฟิวชั่นกันเลยดีกว่าฮะ มา ลงมา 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 ปึ๊บ 2 ดาวก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดหรอกมั้ง เนาะ 1 ดาวไป2 ดาวมันต้องติดอยู่แล้วอะ นี่ไง 97% น่ะ คิดดูดิ เดี๋ยวเรามาดู stat กัน stat ตรงนี้ collection ฮะ special นี่ฮะ โอ้ เลือดเต็มนะ attack rate ก็เกือบครึ่ง แต่ว่า speed ก็ช้ามาก ก็ปกติอยู่แล้วครับ เพราะว่าแมลงตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวที่จะเอาไปเล่นแนวโจมตี แนวบุก มันเอาไว้เล่นแนวป้องกัน แนวตั้งรับมากกว่า ก็คือมันต้องเน้นเลือดเยอะๆอยู่แล้ว เพื่อความถึก เพื่อให้มันไม่ตายเร็ว เลือดเต็ม แล้วก็ attack rate ก็เกือบครึ่ง speed ก็จึงนึง มาดูตัวนี้ ตัวนี้เลือดก็เหลือไว้นิดนึงนะ จะเหลือไว้ทำไมก็ไม่รู้ ไม่เต็ม แต่ว่าตัวนี้ attack rate เยอะกว่า เอ้ย เท่ากัน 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 แต่ speed น้อยกว่า ใช่ป่ะ attack rate อยู่ตรงนี้นะ ดูให้ดีนะ จำให้ดีนะ เอ๊ะ ผมรู้สึกได้ว่ามันน้อยกว่านิดนึงนะ เป็นไปได้เหรอ Attack rate อันนี้ตามความรู้สึกนะ ผมมองเห็นว่ามันจะน้อยกว่านิดนึง ไม่เป็นไร เราลองเอามันไปสู้กันเลยแล้วกันครับผม ผมอยากรู้ว่ามันจะต่างกันมากแค่ไหน <coughs> โอเค จัดทับแป๊บนึงฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้ความต่างที่เราเห็นน่ะ มันจะต่างกันสักแค่ไหนครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ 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 คุณผู้ชม อ๋อ ไอ้ด้วงมันโจม เวรแหละ ด้วงมันไม่โจมตีก่อนครับ อ๋อ เราจะทดสอบได้ <laughs> ผมจะทดสอบได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ย ด้วงอ่ะ มันไม่โจมตีก่อนครับคุณผู้ชม มันต้องมีคนโจมตีมันอ่ะ มันถึงจะโจมตีก่อน โอเค เราเอามดมาตีเลยแล้วกันนะ ชึบ ไม่ถึกว่ะ ผมว่าไม่ถึกว่ะ ชึบ ไม่ค่อยถึกเลยอ่ะ ดูดิ เอ๊ะ ไม่ค่อยถึกเลยอ่ะ ผมในความรู้สึกผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยถึกเท่าที่ควรนะ หรือมันแค่อาจจะแค่2ดาวนะ เสียดายทดสอบอะไรเยอะไม่ได้ เพราะว่าด้วงมันไม่โจมตีก่อนครับ เราจะเอามันมาสู้กันไม่ได้ครับผม <laughs> เอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวผมลองพยายามทำให้มันได้3ดาว4ดาวเรามาทดสอบ ความถึกของมันแล้วกันว่ามันจะสามารถ ต้านทานพลังมด65ตัวได้นานแค่ไหน <laughs> แต่ว่า2ดาวนี้ผมบอกเลยว่าอย่าไปหาเล่นนะ เสียเวลา ไม่ถึกเลยไม่ดี2ดาว แต่ถ้า3-4ดาวนี่อาจจะอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม <laughs> รับชมวิดีโอใหม่ของ channel เราตรงนี้ผมลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย